สวัสดีค่ะ วันนี้มาในเมนูนะคะ ผัดเผ็ดหมูป่านะคะ พอดีวันนี้ออมได้ นี่ ใบโหระพามาจากสวนวิทเทคนะคะ แล้วก็ใบมะกรูดนะคะ เหมือนเคยค่ะ วันนี้ก็จะทำเมนูแบบไม่เสียเงินไม่ได้จ่ายเงินอะไรเลยวันนี้นะคะ เก็บของเหลือๆของเดิมที่มีอยู่ในตู้อันนี้ก็กระชายที่ทำน้ำยาขนมจีนวันนั้นนะคะ เหลือพริกแกงใต้พริกแกงพังงานะคะ เผ็ดอร่อยเข้มข้น อันนี้ก็มีติดตู้ไว้ตลอดอยู่แล้วค่ะ สั่งมาไว้เป็นโลนะคะ ส่วนหมูป่านี่ก็คือไม่ได้ซื้อนะคะ อันนี้มีคนให้มาค่ะ ต้องขอบคุณคนให้ด้วยนะคะ อ่า เดี๋ยววันนี้จะเผ็ดจะเอาเฉพาะวัตถุดิบที่มีนะคะปกติอาจจะต้องมีพริกไทยอ่อนนะคะ แล้วก็จะต้องมีพริกแดง แต่วันนี้ออมจะเปลี่ยนนะคะ คืออยากอยากได้กลิ่น อยากใช้ใบโหระพา แล้วไม่มีพริกไทยอ่อน เราก็ใช้ใบโหระพา ใช้สมุนไพรอื่นแทนได้หมดค่ะ แล้วแต่เราจะทำนะคะ อย่างที่ว่านะคะ ก็คือใช้วัตถุดิบที่มีอยู่ เท่านั้นโดยไม่ต้องเสียเงินไม่ต้องออกไปซื้อเลยค่ะนี่นะคะ กระทะแล้วดูสวนหลังบ้านออมนะคะ นี่ค่ะ เราจะผัดอยู่ตรงสวนหลังบ้านนะคะสวนผักสวนครัว ผัดตรงนี้เลย จะเป็นระเบียงแคบๆนะคะ ไม่กว้าง ทำอยู่ตรงนี้เลยนะคะ อ่า เปิดไฟค่ะ น้ำมันมะพร้าวค่ะ ใส่ลงไปทำมือเดียวนะคะ วันนี้อาจจะไม่ถนัดนะคะ พริกแกงอร่อยมากเข้มข้น พริกแกงเผ็ดพังงานะคะ เผ็ดสุด คนทานทานได้หรือเปล่าไม่รู้ <laughs> สุดติ่งกระดิ่งแมว มีเครื่องบินด้วย อยู่ใกล้ดอนเมือง ฟังเสียงเครื่องบิน น้ำมันไม่ไม่กระเด็นไปถึงผักนะคะ แต่จะอยู่แค่บริเวณนี้ค่ะ มีบริเวณ ไฟอ่อนๆค่ะ ไม่ใช้ไฟแรงนะคะ แรงมากเดี๋ยวพริกแกงจะไหม้ ผัดเครื่องแกงให้หอมเลยค่ะ พริกแกงเผ็ดใต้นี่คือบอกเลยนะคะ นำเหนือเลยนะคะ มันจะแบบ เข้มข้นสมุนไพรหนักมาก เผ็ดหูอื้อแต่อร่อยนะคะ อร่อยมากเลย โอเค กลิ่นพริกแกงมาแล้ว หมูป่าค่ะ อันนี้ทำทานคนเดียวนะคะเนี่ย คือให้ ให้แฟนนะคะ ให้คนเลิกงานทาน ส่วนออมไม่ทานแล้วนะคะ งดทานตั้งแต่สี่โมงเย็น ก็ทำให้ ให้ให้อีกคนด้วย ทำให้สามี เลิกงานสองทุ่มแล้วก็ไป ไปวิ่งแก๊ปไปทำงานต่อ กว่าจะกลับมากินก็สามสี่ทุ่มอะค่ะ ทำไว้รอ ก็จะได้หมดหน้าที่เรา เราก็จะได้ไปทำอย่างอื่นส่วนตัวเรานะคะ เติมน้ำนิดหน่อยค่ะ คลุกๆนะคะ ข้าวหุงเสร็จแล้ว ข้าวเดือดแล้ว สูตรวันนี้นะคะ อาจจะไม่เหมือนที่ไหน เอ๊ะ บางคนมันทำไมถึงใส่ใบนู่นใบนี้ เอาเป็นว่าสูตรตามใจฉันแบบที่แบบสูตรใครสูตรมันเนาะ เอา เอา เอาวัตถุดิบที่มี ไม่ต้องให้มันแบบว่า เป๊ะเหมือนกับในตำราหรืออะไรเขาแล้วแต่เรา เราจะใส่อะไรก็ใส่ไป อยากใส่อะไรก็ใส่ เอาที่อร่อยถูกปากก็พอ เมนูนี้ไม่ได้เสียเงินสักบาทเลยนะคะ วันนี้มีแต่ฟรี หมูก็ฟรีค่ะ ผักก็ฟรี ข้าวก็เอามาจากบ้าน ผัดให้หมูสุกนะคะ ในระหว่างนี้นะคะ ปรุงรสค่ะ ชูรสนิดหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยแซ่บหน่อย น้ำตาลเล็กน้อย น้ำปลา แต่กะเอาเด้อ เอารสชาติปากใครปากมันนะคะ บางคนชอบ ไม่ ไม่ต้องใส่น้ำตาลก็ได้ บางคนไม่ชอบหวาน บางคนชอบเค็ม อันนี้ทำตัดนิดนึง ตัดรสชาตินะคะ ตัดความเผ็ด ชิมรสชาติให้ได้นะคะ โอเค รสชาติตามนี้นะคะ อร่อยแล้ว รสชาติตามปากออมนี่แหละ ใส่ใบมะกรูดที่มี ใบมะกรูดกับกระชายไปก่อนเนาะ ใบโหระพาใส่ทีหลังเขาว่า สุกง่าย จะเรียกว่าผัดเผ็ดหมูป่าใบโหระพา ก็ได้ แล้วแต่ใครจะตั้งชื่อ ตั้งชื่อตามใจฉัน โอ้ น่ากินมาก อืม ขาดพริกไทยอ่อนเนาะ แล้วก็พริกแดงพริกเม็ด ไม่เป็นไร เอาวัตถุดิบที่มี คอนเซ็ปต์คือวัตถุดิบที่มี เรียบร้อยนะคะ หมูก็สุกดีแล้วเนาะ โอ้โห ลงไปเลย ตุ่ม ใบโหระพานะคะ หอมยั่วๆ ในขณะนี้ก็คือ อู้หอมมาก ปิดไฟได้เลย ปิดไปแล้วนะ คลุกเคล้า คลุกเคล้า ให้ไผ่โหระพาสลด โอ้ my god น่าทานมากค่ะ ไปจัดใส่จานกันจ้ะ